สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสกินนี่ค่ะสีสันนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ เอาง่ายๆกลมๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
สามสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะพี่ขอกันไกล นะคะ
ดึงก็ได้ค่ะพี่เออ
ดึงได้ไหมคะ
ดึงได้ดึงได้
มันได้ทุกอันไหมคะน้ำจ้ะ
เป็นเป็นเป็นเอ่อ
เป็นได้ทุกอันปะ
เงินโบ
อะไรนะคะ
เงินโบ
อ๋อ เป็นเงินโบ เป็นเสื้อฟางที่แบบว่ามีเงินโบ
กระตุก เงิน
มันได้ทุกตัวทุกมัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือปกตินะปีใหม่เราจะเน้นเป็นกันหนาว แต่ว่านี้เราเปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะลูกค้าจ๋าสกินนี่
ค่ะ
เดี๋ยวก็สงกรานต์น้ำจ๋า
อ่ะ
อ่าลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะ แฟชั่นเรามานะร้อยโลคือใหญ่นะ
เยอะมาก
พี่ว่าบางครั้งคนรีวิวใหญ่แล้วนะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ใหญ่กว่าคนรีวิวเยอะนะ
เทียบกับใครก่อน
พี่
อ๋อโอเค
พี่
โอเค
พี่ ลูกค้าจ๋าแจ้งก่อนนะร้อยกิโลนะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ กระสอบสองคุณโอบได้ปะน้ำกับพี่ยกไม่ขึ้น
ได้ สี่คนนะ ถ้ายกยกสี่คนนะ
ถ้ายกพี่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงพี่ขอสามคนยกขึ้น
อ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายสองคนได้ ใหญ่พอปะร้อยโลเก้าพันเท่านั้น ต้นทุนค่ะน้ำจ้ะ
ยี่สิบเก้าบาทกลมๆค่ะสามสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
เอากลมๆเลย ขอกลมๆค่ะ ต้นทุนสามสิบบาท มีสีบ้าง มีสีอะไรบ้างจะน้ำจ้ะ
โอ้โหอย่าให้ให้สีค่ะอ่ะซาร่าค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ เราเน้นสี
สีไม่ต้องไล่ค่ะลูกค้าจ๋า มีมาทุกสีเลยค่ะ เพราะว่าเขาเน้นเป็นสกินนี่สีสันค่ะลูกค้าจ๋า
จ้าจ้า
เรื่องลวดลายก็มีมาค่ะนะคะ มีทั้งลายเรียบนะคะ เป็นสีเรียบๆเลยก็มี จะเป็นลายขวางและลายนอนลายตะแคงลายแบบนี้ มีมาหมดค่ะ
ลายดงลายดอก
มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า
อ่า ส่วนมากจะเป็นคล้ายๆกับกระบอกเล็กแล้วก็ขาเดฟค่ะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นต้องมี
เมีย
อ่าถ้าวัยรุ่นมีแล้วพ่อค้าแม่ค้าคือไม่มีถือว่าเชยนะ ถือว่าเชยลูกค้าจ๋าแล้วก็กระสอบใหญ่มากจ้ะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากราคา เก้าพันบาท
Uniqlo ค่ะ
เอาไปเลยน้ำหนักร้อยกิโล เอาไปเลยน้ำหนักร้อยกิโลค่ะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นคอกลมๆค่ะสามสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากกางเกงตัวละสามสิบบาทลูกค้าจ๋าขายเร็วขายไวตัวห้าเก้าสองตัวร้อยลูกค้าไปต่อได้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าตัวละหนึ่งร้อย
ค่ะ ได้หมดค่ะ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าเก้าสองร้อยห้าสิบลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
ได้จ้า ได้จ้า ใช่ ค่ะทั้งที่นั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเน้นย้ำเรื่องไซส์จ้าลูกค้าจ๋าเราขอคนเพียวๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพียวๆนิดนึง
Uniqlo ค่ะ
ถ้าเป็นไซส์พี่ก็ถ้ากระสอบนี้ไซส์พี่ก็อาจจะได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัว
อ่ะ
อ่าน้ำค่ะไซส์ L อาจจะน้อยๆหน่อย ส่วนมากจะเน้นเป็นคอคนเพียวๆค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ S ไซส์ M จะเยอะๆนิดนึงอะชอบลายดอกๆ โอ้แบบนี้เรามีมา ดอกพอไหมสงกรานต์ต้องมานะ
คือเยอะมากอ่ะ
สงกรานต์ต้องมาสกอตค่ะ
มีค่ะ
สีพื้น
เมค่ะ
สีแบบว่าเรียบเรียบใส่ทำงานอ่าเรียบเรียบมีทั้งทำงานแล้วก็ใส่ลงใส่เล่นมีมาหมด
เมค่ะ
แต่ขอคนเพียวๆแล้วก็เน้นเป็นขาเล็กๆนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ขาเล็กๆกระบอกเล็กแล้วก็ทรงขาส่วนมากเป็นเดรฟนะคะ
อ่ะเดฟนะ เพราะว่าเป็น skinny นะคะลูกค้าจ๋า skinny ก็คือจะแนบตามเนื้อขา
ใช่ค่ะ แนบค่ะ
แนบตามขาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับ skinny นะคะ
แล้วก็เวลานั่งนะลูกค้าจ๋าจะเป็นกางเกงที่นั่งสบาย แล้วก็ตามตัวเรา
ใช่ค่ะ
อ่าใส่ตามตัวของเราแต่ว่าลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยาก
ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
จะหาอ่าไซส์ L ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล พี่ว่าจะน้อยนะน้ำ
ใช่ค่ะ
ต้องแจ้งพ่อค้าแม่ค้าที่บอกว่าพี่อยากขายให้คนอวบๆแต่ว่าอยากได้ทรงสไตล์แบบนี้ไม่แนะนำเราต้องแจ้งก่อนเลยค่ะลูกค้าจ๋าว่าไม่แนะนำนะ เพราะว่าไซส์ส่วนมากค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ของเขาก็ประมาณไซส์ S ไซส์ M
ใช่ค่ะ
ไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M เป็นส่วนใหญ่นะ แต่คุ้มมากอ่ะ เก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ย สามสิบ บาทลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แขวนขายก็ได้นะหรือว่าจะไปเทบึ้มขายเลยก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันค่ะ
ได้หมดจ้ะ ได้ค่ะ
เอิร์ธค่ะ
ถามจริงๆ Uniqlo เยอะปะ
เยอะค่ะ
ถามจริงๆ Uniqlo เยอะนะ
เยอะค่ะ
บางตัวไม่ให้ดูก็ยังเป็นของ
อ่ะ มาอีกแล้ว
Uniqlo
Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสองขามีทั้งขาดและไม่ขาดขาดนี่หมายถึงว่าแต่งขาดนะ
โอนาวีค่ะ
เป็นเรื่องแฟชั่น แต่ว่าบางตัวต้องเอาไปซักอาจเจอบ้างเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดของทางบริษัทบัคของเรามาอีกแล้วลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
พี่เอาอธิบายไปเลยได้ไหมคะ
เอ
หนูขออนุญาตเอาแต่แบรนด์เลยได้ไหม
อ เอา <laughs> ชอบอย่างเดียว
เอาแต่แบรนด์เลยแล้วนะจะไม่พักเลย
เอิร์ธเอิ ร์ธโอ้ยน้ำค่ะ แต่ว่าพี่บอกว่าพี่น่าจะได้เยอะนะพี่น่าจะได้เยอะนะ
ค่ะ โอนาวีค่ะ
พี่น่าจะได้เยอะเลยสำหรับตัวพี่ค่ะน้ำค่ะ แต่ว่าชอบ
ค่ะ
skinny ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่แบบว่าอุ้ยขอเซตดอกได้ไหมคะน้ำค่ะ
จี ยู ค่ะ
ใกล้สงกรานต์แล้วน้ำค่ะ
ดูดูค่ะอีกหนึ่งตัว
พี่ขอแบบสมๆสมๆได้ปะ
อ่ะขออนุญาตเราตรงนี้
ดูค่ะ ลูกค้าจ๋าขอเซตลายดอกๆแบบนี้ก็มีมานะคะ ลูกค้าจ๋าสงกรานต์นี้พ่อค้าแม่ค้าต้องมี ต้องมีติดร้านขายแปดสิบบาทพอดีนะ
ได้ค่ะ
แปดสิบบาท
ได้
อ่าต้นทุนสามสิบบาทขายแปดสิบบาทแปดสิบบาทแปดสิบบาท อันไหนสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าคัดแยกรอทำราคาก็ได้ร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าเก้าก็ได้ หรือบางท่านเอาไปซักดีๆจ้ะ เอาไปซักดีๆ
Uniqlo ค่ะ
เอาไปทำความสะอาดดีๆค่ะลูกค้าจ๋าขายสองเก้าเก้าก็ได้
ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่พื้นที่ต้นทุนสามสิบบาทลูกค้าขายสิบบาทยังได้
โอ้ย
ว้า
แก๊ปค่ะ
ได้เหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าซื้อเยอะจะน้ำจ้ะ
ค่ะ
อ่าพ่อค้าแม่ค้าบางท่านบอกว่าอ่าพี่อยากขายที่มันต่ำกว่าอะไรนะสามสิบได้ปะได้จ้ะลูกค้าต้องซื้อสิบกระสอบ
อ่ะ
เพื่อจะได้ราคาลดทุกลูกนะคะ ลูกค้าจะได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะจะน้ำจ้ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้นทุนก็จะซอฟลงไปอีก ถูกลงไปอีกคุ้มลงไปอีกค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะก็ลดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครอยากเป็นสมาชิกก็สามกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าสามกระสอบค่ะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกกับทางบัคเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มี งบหรือว่ากำลังซื้อแนะนำเป็นสิบเนาะ
อ่ะได้
มันจะคุ้ม
ใช่ค่ะ
จากต้นทุนสามสิบพี่ว่าน่าจะยี่สิบเจ็ดได้ปะ
อ่ะได้
เนาะน่าจะได้นะเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดบาท
เพราะว่า ราคาส่งนี่คือลดทุกลูกนะคะลูกค้าจะลดต่อลูกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดอ่าต่อตัวไปอีกค่ะน้ำค่ะค่าหารเป็นต่อตัวนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ
ลดลงไปอีกก็คุ้มไปอีกนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าขายหน้าอะไรนะขายหน้าเลยนะ
อ๋อ
ขายหน้าอันออฟฟิศเนี้ย
อ่ะได้
แล้วก็หน้าสาวโรงงานแม่
อ่ะได้
ได้หมดนะน้ำค่ะ
จี ยู ค่ะ
ตลาดหนึ่งตลาดนัดได้อุ้ยอันนี้ Uniqlo เด้อลูกค้าจ้ะ
มหาลัยเนาะได้หมดนะคะ
ได้หมดนะ แต่ขอแบบว่าอ่าแถวแถวนั้นต้องเป็นไซส์ประมาณไซส์ S M นิดนึงนะคะ
จียู ค่ะลูกค้าจะป๊าดแบรนด์
ไซส์น้ำจะไม่มีนะลูกค้าจะแจ้งเลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่าได้ไซส์น้ำนะ
ไม่มีติดนะคะ
ไซส์ L ก็จะน้อยๆนิดนึงจะไม่เยอะเหมือนกันนะคะลูกค้าจะเน้นย้ำบ่อยมากสำหรับเรื่องไซส์นะคะ ส่วนมากจะเป็นประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์สาวแบบว่ามินินิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานญี่ปุ่นของเรานะคะลูกค้าสามารถเอาไปขายออนไลน์ได้อะ
ใช่ค่ะ
Uniqlo ค่ะป๊าดแบรนด์
Uniqlo เยอะมาก
ค่ะ
แต่ถ้าพี่ว่าจะเอาเน้นเฉพาะคัดของ Uniqlo ออกมาไปขายอะน้ำพี่ว่าแพงๆได้เลยนะ
ได้นะ
แล้วก็ Uniqlo กับเอิร์ธเนี่ยตอนนี้คือไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
Uniqlo ค่ะ
น่าเห็นไหมคะ Uniqlo มาอีกแล้ว เยอะจริงสำหรับแบรนด์ของ Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าบ้านมาหลายเฮียงเลย
เยอะเลย อันนี้อาจจะได้ไม่ได้รีวิวให้ดูทุกก้อนนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ follower ค่ะ
หรือว่าอาจจะให้ดูป้ายไม่ครบทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแบรนด์เยอะจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากเราตีเป็นภาพรวมๆจะน้ำจ้ะ
ค่ะ
เราขอเป็นรวมๆก็จะเป็นของ Uniqlo
อ่ะ
แล้วก็เอิร์ธนะคะที่เจอนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นของอ่า
ค่ะ ป๊าด
follower ยี่สิบเอ็ด นะคะที่เราเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์หรือก่อนได้เปรียบบริษัทแน่นอนถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์จะน้ำค่ะ บางรอบเรามีอะไรนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะจริง
อ่าบางวันเรามีอะไรนะหนึ่งแต่อะไรนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกับโปรอะไรนะคืนกำไรให้ลูกค้าก็มีเยอะแยะนะ
ใช่ค่ะ
โปรแต่ละเดือนเราเยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าค่อนข้างเยอะนะคะเอารายงานเถอะนะ
บางช่วงเรามีแบบว่าโปรโมชั่นเอาแฟนตัวยงด้วย
อ่ามีค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางทีแฟนตัวยงเราอาจจะแบบอีกสองอาทิตย์เราเริ่มแล้วอย่างนี้ลูกค้าต้องกดไลค์กดแชร์ไว้รอนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแฟนตัวยงไว้รอนะคะ
อ่าได้ค่ะใช่ค่ะ ใช่ครับ เป็นแฟนตัวยงนะคะ สบายใจกว่าค่ะน้ำค่ะ
ป๊าด ใช่ค่ะอุ้ย Uniqlo ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนตัวยงแล้วพี่ว่าสบายใจนะ ถ้าเขาอ่ะทำกิจกรรมอะไรขึ้นมาแล้วแฟนสำหรับแฟนตัวยงแจกเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะไม่ได้ขายนะ เราให้ฟรีๆนะ บางรอบเราแบบว่าอะไรนะสี่สิบห้าโลบางรอบเรายี่สิบห้าโลเป็นกระเป๋าเป็นกล่องเลยนะ
อ่ะ
ฟรีจ้า ไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายแค่ค่าขนส่งปลายทางค่ะลูกค้าจ้าบางรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนกดติดดาวไว้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ้า
เพราะว่า สำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบหาสินค้าไปขายจะได้ไม่พลาดด้วยเพราะเรารีวิวกันทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบักจ้า อ่ะไม่มั่นใจว่าลูกค้ากี่ท่านอ่ะกดไลค์กดแชร์เข้ามาก่อนค่ะลูกค้าจ๋าถ้าไม่เพิ่มนะขอไปเป็นมัดนะลูกค้าจ๋าขออนุญาตให้ลูกค้ายืนไปเป็นมัดนะ
ไปค่ะ หนูจะไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าไปเป็นมัดแบบนี้เลยป๊าบอันนี้สวย
ใช่ค่ะไปเป็นมัดอ่ามัดมัดเขาจะมาเป็นมัดมัดชั้นๆน้ำขาแต่ว่าไม่การันตีเนาะ
ค่ะ
ว่ากระสอบอื่นจะมาเป็นมัดหรือเปล่าอ่าอันนี้แล้วแต่ใช่ไหมคะแล้วแต่มัดนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่มัดนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์เหมือนกัน มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจมาเยอะบางกระสอบอาจมาน้อยอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ
ใช่ ค่ะแต่เท่าที่เราเจอ Uniqlo จ้า
ใช่ค่ะงานญี่ปุ่นเนาะ
Uniqlo จ้าลูกค้าจะขาดไม่ได้ค่ะน้ำจ้า
อู้
Uniqlo เยอะจริง
ซาร่าค่ะ
โอ้ซาร่า
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอยู่ข้างล่างนะคะ
แต่ถ้ารื้อจริงๆทุกตัวเนี่ยเอาจะตาลายเลยนะสำหรับแบรนด์นะลูกค้าจ๋า
ใช่ เพราะว่าร้อยกิโลค่ะพี่อ๋อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
คุ้มอ่ะ แล้วต้นทุนคุ้มนะสามสิบบาทเท่านั้นเราว่าต้นทุนคุ้มแล้วสามสิบบาทฟังราคาจ้ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้อยโลค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาท จี ยู จ้า
จี ยู ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นของ จี ยู นะคะ นะอันนี้เราประมาณการ ส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ
อ่ะเอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะ
แบรนด์ยังมีอีกเยอะนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าไปลองดูดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำไปไหมหรือว่าน้ำจะไล่คนเดียวก่อนก็ได้
อ่ะขอไลค์คนเดียว
น้ำไล่คนเดียวก่อนก็ได้น้ำไม่ไปใช่ไหมคะ
ไม่ไปค่ะพี่เอา
พี่ไปก่อนนะสวัสดีลูกค้าค่ะ
อุ้ยน่ารักมากตัวนี้ สวยเลยอ่ะ
อ่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะจำนวนชิ้นเราเหลืออีกเยอะมากนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงสกินนี่นะคะเป็นงานญี่ปุ่นและ ดี เอ นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพัน บาทค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋ายี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ